พระเจ้าสถิตกับท่านและสถิตกับท่านด้วยพี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวกับผมในเช้าวันนี้นะครับเรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับอยู่ในอพยพครับอพยพบทที่18นะครับข้อที่17ถึง24ครับพี่น้องเปิดพระคัมภีร์ตามไปด้วยกันนะครับอพยพบทที่18นะครับข้อที่17ถึง24ครับ พ่อตาของโมเสสจึงกล่าวกับท่านว่าท่านทำอย่างนี้ไม่ดี ทั้งท่านและประชาชนที่อยู่กับท่านนั้นคงจะอ่อนล้า เพราะภาระนี้หนักเหลือเกินกำลังของท่าน ท่านไม่สามารถทำคนเดียวได้ จงฟังเราบ้าง เราจะให้คำแนะนำแก่ท่านและขอให้พระเจ้าสถิตกับท่าน ท่านจงเป็นผู้แทนของประชาชนเฉพาะพระพักตร์พระเจ้านำความกราบทูลพระเจ้า ท่านจงสั่งสอนพวกเขาให้รู้กฎเกณฑ์และธรรมบัญญัติ คือทำให้พวกเขารู้จักทางที่เขาจะต้องดำเนินชีวิต และสิ่งที่ต้องปฏิบัติ ยิ่งกว่านั้นจากประชาชนทั้งหมดท่านจงมองหาคนที่มีความสามารถที่ยำเกรงพระเจ้า ที่ไว้ใจได้และที่เกลียดสินบน จงแต่งตั้งคนอย่างนี้ไว้เหนือพวกเขาเป็นผู้ปกครองพันคนบ้างร้อยคนบ้าง50คนบ้าง10คนบ้าง ให้พวกเขาพิพากษาคดีของประชาชนอยู่เสมอ ส่วนคดีใหญ่ๆก็ให้พวกเขานำมาแจ้งต่อท่านแต่คดีเล็กๆน้อยๆให้พวกเขาตัดสินเอง การงานของท่านก็จะเบาลง และพวกเขาจะแบกภาระร่วมกับท่าน ถ้าทำเช่นดังนี้แล้วและพระเจ้าทรงบัญชาแล้วท่านก็จะสามารถทนได้และประชาชนทั้งหมดนี้ ก็จะไปยังที่อาศัยของตนด้วยความสงบสุขข้อที่24นะครับโมเสสก็เชื่อฟังถ้อยคำของพ่อตาและทำตามที่ท่านกล่าวทุกประการ พี่น้องครับอพยพบทที่18นะครับเป็นอพยพที่พูดถึงเหตุการณ์นะครับก่อนที่จะเข้าสู่อพยพบทที่20นะครับ เข้าสู่อิสราเอลเข้าสู่พันธสัญญานะครับพันธสัญญากับพระเจ้านะครับที่ภูเขาซีนายหรือว่าภูเขาโฮเรบนะครับแล้วก็รับบัญญัติ10ประการพี่น้อง อิสราเอลในเวลานั้นนะครับออกมาแล้วครับจาก อียิปต์นะครับแล้วก็เดินทางรอนแรมจากทะเลแดงนะครับจากทะเลแดงไปที่ภูเขาซีนายครับพี่น้องและระหว่างการเดินทางของเขานะครับ เราก็ทราบนะครับอิสราเอลนั้นพระคัมภีร์บันทึกไว้นะครับว่าเขามักเป็นประชากรที่ดื้อและกบฏ และก็บ่นนะบ่นต่อว่าอิสราเอลบ่นต่อว่าโมเสสครับบ่นต่อว่าแล้วก็พระเจ้าก็พิสูจน์พระองค์เองนะครับว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อ พระเจ้าเลี้ยงดูเขาผ่านเหตุการณ์นี้ครับก่อนจะมาถึงอพยพบทที่18นะครับพระเจ้าเลี้ยงดูเขา ผ่านอาหารนะครับผ่านมานาประจำวันนะครับ ผ่านน้ำนะในถิ่นทุรกันดารเขาขาดแคลนน้ำเขาร้องบ่นต่อว่าพระเจ้านะครับพระเจ้าก็ประทานน้ำให้เขาครับพี่น้องและในบทก่อนหน้านี้นะครับพระเจ้าก็ช่วยกู้เขาครับจากศัตรูที่เข้ามารุกรานเขานะครับจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เขาจากคนต่างชาติพี่น้อง พระเจ้าก็ช่วยปกป้องเขานะครับจนกระทั่งมาถึงอพยพบทที่18ครับพี่น้องได้เห็นอีกภาพหนึ่งนะครับคือพระเจ้าทรงห่วงใยครับ ห่วงใยครอบครัวนะประชากรของพระองค์พี่น้องครับอิสราเอลเวลาอยู่ด้วยกันนะครับพระคัมภีร์บันทึกนะครับว่า ถ้าตัวเลขตามพระคัมภีร์ที่บันทึกไว้นะครับเชื่อว่าคนที่อพยพออกมาจากอียิปต์นะครับต้องมีเกือบถึง2ล้านคนพี่น้อง นะครับอพยพเกือบ2ล้านคนแล้วใน2ล้านคนนะครับผมเชื่อว่าคงต้องมีเรื่องวุ่นวายมากเลยครับที่เกิดขึ้นขนาด ในที่ทำงานหรือว่าในครอบครัวนะครับอยู่กันไม่ถึง10คนนะพี่น้อง <laughs> ยังมีปัญหาเยอะแยะเลยนะพี่น้องนะระหว่างกันนะพี่น้องนะ ดังนั้นคนอยู่กันเป็นจำนวนมากครับนะเป็นจำนวนมากๆทีเดียวอย่างอิสราเอลในพระคัมภีร์ในเวลานี้เนาะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องปกติครับที่เขาจะต้องมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันนะครับแล้วก็บางครั้งก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องการความยุติธรรมพี่น้องนะยกตัวอย่างเช่นสัตว์เลี้ยงของเธอมาบุกรุกเต็นท์ของฉันยกตัวอย่างนะครับอยู่กันหลายคนนะครอบครัวหรือว่า ลูกของเธอมาทำร้ายลูกของฉันหรือว่า เพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งมาขโมยสัตว์เลี้ยงของเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งนะครับพวกนี้รายละเอียดจุกจุกจิกจิกที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นธรรมดาครับของคนที่อยู่ร่วมกันเป็นจำนวนมากแล้วก็เพื่อรักษาความเป็นระเบียบ ในชุมชนนะครับในเวลานั้นนะครับโมเสสก็เป็นคนพิพากษาคนเดียวเลยนะทีนี้พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึง เยโทรสนะครับเยโทรสที่เป็นพ่อตาของโมเสสพี่น้อง เยโทรสนี่เป็นปุโรหิตด้วยนะพี่น้องนะเขาเป็นปุโรหิตครับแต่เป็นปุโรหิตของมีเดียนพี่น้องครับเรียกว่าเป็นพระของ ความเชื่ออื่นนะแต่เขาเป็นพ่อตาของโมเสส และพอในพระคัมภีร์ไปตอนต้นนะครับตั้งแต่ข้อที่1ถึง16นะครับซึ่งผมไม่ได้อ่านในตอนนี้นะผมก็จะสรุปสั้นๆนะครับพี่น้องมีเวลาไปอ่านนะครับอพยพบทที่18เยโทรเนี่ยที่เป็น priest เป็นพระนะฮะเป็น priest ปุโรหิตของมีเดียนนะครับเขานับถือพระอื่นนะพี่น้องเขาเป็นพ่อตาของโมเสสหลังจากเขาได้ยิน กิจการต่างๆที่พระเจ้าของโมเสสนะครับหรือพระยาเวห์ พระเจ้าโมเสสทำกับอิสราเอลนะครับพาอิสราเอลออกจากการเป็นทาสในอียิปต์เขาก็เลยเยโทรนะครับก็เลยพาซิปโปรานะครับที่เป็นภรรยาของโมเสสแล้วก็ลูก2คนนะครับมาหาโมเสสครับในถิ่นทุรกันดารพี่น้อง แล้วก็หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวนะครับ โมเสสก็เข้าไปต้อนรับพ่อตาครับแล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่พระยาเวห์ทรงกระทำ นะครับหลังจากนั้นนะครับเยโธรสก็ ในข้อที่10นะครับ พิเศษมากเยโธรสบอกว่าสาธุการแด่พระยาเวห์ นะแล้วก็เยโธรสนั้นนมัสการพระยาเวห์และข้อที่11เยโธรสบอกว่าบัดนี้เราทราบแล้วว่าพระยาเวห์ทรงใหญ่กว่าพระทั้งปวง เพราะพระองค์ทรงช่วยประชากรของพระองค์ให้พ้นภัย ใหญ่กว่าพระของอียิปต์ด้วยพี่น้องเยโธรสกลับใจพี่น้องเยโธรสกลับมาหาพระยาเวห์ครับมาเชื่อพึ่งวางใจในพระยาเวห์จากเดิมที่เป็นปุโรหิตของคนต่างชาติของพระต่างชาตินะครับบัดนี้มา เชื่อและวางใจในพระยาเวห์ครับในข้อที่12นะครับเยโธรสพ่อตาของโมเสสนะก็นำเครื่องบูชาเผาทั้งตัวเครื่องสัตวบูชานะครับถวายแด่พระยาเวห์ด้วยพี่น้องเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า พี่น้องครับนี่คือความสวยงามนะครับของพระเจ้า ในบทก่อนหน้านั้นนะครับคนต่างชาติมาบุกเพื่อที่จะทำลายล้างอิสราเอลนะครับในบทนี้ครับพระเจ้าก็นำคนต่างชาติครับที่เป็นปุโรหิตเข้ามาสวามิภักดิ์กับพระเจ้าพี่น้องอันนี้เป็นภาพสะท้อนนะครับที่เห็นว่าพระยาเวห์นั้นทรงเป็นพระเจ้าที่ไม่ใช่เฉพาะพระเจ้าของ อิสราเอลนะครับแต่เป็นพระเจ้าของบรรดาคนต่างชาติด้วยพี่น้อง นะครับและนี่จึงเป็นหมายสำคัญที่เห็นนะครับว่าแม้กระทั่งปุโรหิตของคนต่างชาตินะครับก็มา พึ่งและวางใจในพระยาเวห์ พี่น้องครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อเยโธรสเห็นสิ่งที่โมเสสทำครับ ว่าโมเสสต้องตัดสินคดีความตั้งแต่เช้ายันค่ำเช้ายันเย็นแล้วก็ประชาชนก็ต่อคิวยาวเหยียดเลยนะครับแล้วก็บางคนอาจจะเริ่มไม่พอใจที่ต้องรอนานเยโธรสด้วยความมีสติปัญญาท่านก็เลยแนะนำโมเสสนะครับพูดถึงการเรียกว่าการ กระจายอำนาจนะครับการอบรมผู้นำพี่น้องนะเป็นพูดถึงภาพของการบริหารแต่ความจริงแล้วนะครับ ลึกไปกว่านั้นพี่น้องนอกจากการจัดการบริหารคนจำนวนมากครับความจริงกำลังแสดงกำลังเปิดเผยนะครับว่าพระเจ้าพระองค์นี้ครับเป็นพระเจ้าที่ทรงห่วงใยความเป็นอยู่ของพี่น้องนะครับอย่างที่ผมบอกพระเจ้าประทานอาหารให้เขามานาประจำวันประทานเนื้อสัตว์ให้เขานะครับเมื่อเขาต้องการรับประทานเนื้อสัตว์พระเจ้าประทานน้ำให้เขาครับในถิ่นทุรกันดารพระเจ้าปกป้องเขาครับจากคนต่างชาติที่เขาจะเข้ามา ฆ่าทำลายเขานะครับและบทนี้ครับพระเจ้าสำแดงพระองค์ครับว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรมพี่น้องและพระเจ้านั้นดูแลและสนใจห่วงใยความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันของเขาครับโดยผ่านโมเสสผ่านผู้พิพากษาของพระเจ้าที่ให้ความยุติธรรม เพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรมพี่น้องเพื่อชุมชนผู้เชื่อนะครับจะอยู่ด้วยกันอย่าง มีเอกภาพนะครับอยู่ด้วยกันอย่างมีสันติและอยู่ร่วมกันนะครับอย่างเป็นระเบียบพี่น้องเพราะมีการพิพากษาเกิดขึ้นมีการลงโทษผู้ทำผิดนะครับมีการนำความยุติธรรมให้เกิดขึ้นพี่น้องเพื่อจะไม่เกิด ความโกลาหลนะครับหรือเรียกว่าเกิดเรียกว่าจลาจลเกิดขึ้นพี่น้องถ้าเกิดไม่มีความยุติธรรมในสังคมที่อยู่นะพี่น้องนะ หลังจากนั้นทั้งหมดนะครับพี่น้องพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับบทที่18เตรียม ชุมชนอิสราเอลนี่แหละครับเพื่อที่จะเข้าสู่พันธสัญญากับพระเจ้าในอพยพบทที่20พี่น้องเห็นภาพการเคลื่อนที่ตรงนี้นะครับนั่นคือพระเจ้าของเราพี่น้องพระเจ้าที่เตรียมประชากรของพระองค์ครับ เพื่อที่เขาจะเป็นประชากรที่บริสุทธิ์นะครับเป็นชุมชนที่ แตกต่างและโดดเด่นเทียบกับชุมชนที่อยู่รอบข้างในแผ่นดินคานาอันนะครับที่เขากำลังจะเข้าไปยึดนะครับพี่น้องแล้วก็แตกต่างจากชุมชนต่างชาติที่อยู่รอบตัวเขาเพราะเขามีพระยาเวห์ผู้ทรงห่วงใยเขาผู้ทรงจัดเตรียมให้กับเขาและผู้ทรงยึดถือความยุติธรรมในสังคมและก็ให้ชุมชนนั้นอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกพี่น้อง นั่นคือแผนการความรอดของพระเจ้านะครับที่พระเจ้ามีสำหรับ ชุมชนผู้เชื่อพระเจ้าก็มีสำหรับเราเช่นกันพี่น้องครับพระเจ้าห่วงใยเราพี่น้องพระเจ้าห่วงใยครอบครัวเราครับ ห่วงใยสิ่งที่เราเผชิญอยู่ในความอยุติธรรมนะครับพระเจ้าทรงเมตตาและพระเจ้าทรงห่วงใยครับพี่น้องเนาะและนี่คือเพื่อที่เรานั้นจะเป็นประชากรที่ ถวายเกียรติแด่พระเจ้าครับแล้วก็ เป็นพยานถึงความสัตย์ซื่อและความประเสริฐของพระยาเวห์พี่น้องครับในชุมชนที่เราอยู่อาเมนนะพี่น้องเนาะให้เราร่วมใจอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงเปิดเผย ว่าพระองค์ทรงห่วงใยความเป็นอยู่ของชุมชนในผู้เชื่อพระองค์ทรงปรารถนาให้ความยุติธรรมปรากฏ พระองค์ทรงปรารถนาให้ทุกๆคดีความที่เกิดขึ้นมีผู้ตัดสินผู้พิพากษาที่ยึดถือกฎเกณฑ์ธรรมบัญญัติที่ถูกต้องและมีความยุติธรรม ไม่เห็นแก่สินบนไม่เห็นแก่เงินทองเพื่อที่จะตัดสินทุกคดีความนั้นอย่าง ครบถ้วนรอบด้านและนำความยุติธรรมกลับมาสู่สังคมขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระสติปัญญาของพระองค์ที่ให้โมเสสนั้นในการจัดการชุมชนของผู้เชื่อลูกขอบพระคุณพระองค์เจ้าที่ลูกรับและลูกรับรู้ว่าพระเจ้านั้นทรงห่วงใยในความเป็นอยู่ในทุกๆวันในครอบครัวของลูกและทรงห่วงใยที่ลูกนั้นจะได้รับความยุติธรรม ในทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นลูกขอบพระคุณพระองค์เจ้าลูกอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับอย่างที่ผมบอกนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้ไม่เพียงแต่สอนเรื่องบทเรียนผู้นำของโมเสสนะพี่น้องนะลึกไปกว่านั้นครับภายใต้การนำของโมเสสนะครับภายใต้สติปัญญาของเยโธรนะครับปุโรหิตที่กลับใจ มาเชื่อพระยาเวห์มาพึ่งพาพระยาเวห์และมาเป็นส่วนหนึ่งประชากรของพระยาเวห์ได้ให้ถ้อยคำที่มีสติปัญญาครับกับโมเสสแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับผ่านเยโธรผ่านโมเสสครับ เบื้องหลังคือองค์ผู้เป็นเจ้าครับผู้ทรงห่วงใย พี่น้องห่วงใยชุมชนอิสราเอลครับห่วงใยครอบครัวเขาครับห่วงใยชุมชนที่เขาชุมชนนั้นจะอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกเพราะมีความยุติธรรมเกิดขึ้นอาเมนนะพี่น้องนะขอบพระคุณพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับในเช้าวันนี้